สวัสดีครับ เขียวใบท่อมนะครับ มาดูหน้าไม้ตัวนี้กันนะช่วงนี้รีวิวเยอะนะครับ เพราะว่าของมันเยอะ ผมก็จะทยอยรีวิวมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็น EK Archery นะครับ Import มาจากเนเธอร์แลนด์นะครับ เป็นรุ่น Jaguar 1นะ Jaguar นะครับ แต่ย่อด้วย JAG 1นะครับ Jaguar 1อันนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 200ถึง220 ฟุตต่อวินาทีนะครับ แรงดึงอยู่ที่ 150 ปอนด์รุ่นนี้เนี่ย บอกไว้เลยนะครับ มาจากเนเธอร์แลนด์ก็จริงแต่ราคาถูกกว่ามาจากจีนนะ เพราะว่า ได้สิทธิพิเศษเรื่องการทำการตลาดมา เดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่คู่มือนะครับ อันนี้เป็นลิ้มนะครับ ระบุมาว่าเป็น 150 ปอนด์นะครับ ลิ้มนี่เปลี่ยนได้นะครับ มี 90 ปอนด์ 150 ปอนด์ 120 ปอนด์เอ้ย175 ปอนด์นะครับ สปริงครับโอ้สายหนามาก สาย 26 นิ้วนะครับ วัดดูก่อน 26 นิ้วนะครับ ลูกนะครับ แถมลูกอลูมิเนียมมาให้นะครับ 3 ลูกนะ ยกออกไปก่อน มีที่ เก็บสายมาให้ด้วยนะครับ ไอ้ที่เก็บลูกมาให้ด้วยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Deluxe นะครับ ก็คือตัวนี้จะมีกล้องมีอะไรให้พร้อมนะครับ กับตัวธรรมดานะครับตัวธรรมดาก็คือมีแต่ชุดหน้าไม้มาให้ ก็แล้วแต่ท่านจะเลือกแล้วกัน มีตัวช่วยขึ้นสายด้วยนะครับสำหรับท่านที่ขึ้นไม่ไหว อันนี้ศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ อันนี้อุปกรณ์ประกอบ เดี๋ยวลองประกอบกัน โครงสร้างตัวนี้เป็น โพลิเมอร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมหล่อนะครับ ขึ้นรูป ก้านนี้สปริงเป็นเหล็กนะครับ ฝั่งนี้นะปรับศูนย์สูงต่ำนะ มีแว็กมาให้ด้วยหนึ่งอันนะครับ มี แว่นตามาให้นะครับกันไว้ ประกอบทุกครั้งนะครับ ต้อง ดูคู่มือนะครับ ประกอบทุกครั้งต้องดูคู่มือนะ อย่าประกอบโดย ไม่ดูคู่มือเด็ดขาดนะครับ มาลองดูกันนะครับ นี่คู่มือบอกว่าไงนะครับ หน้า1หน้า2นะครับ step 1 step 2เตรียมของให้ครบ อันนี้สายสะพายนะครับ แถมมาในรุ่นโปรนะครับ ขออนุญาต เก็บของก่อน ตัวนี้นะครับใช้สำหรับสวม ปลายลิ้มนะครับ พลาสติกนี้นะสองข้างนะครับ ชิ้นนี้นะครับ สำหรับใส่เข้าไปรองอยู่ในนี้นะเราต้องดูก่อนนะเขาให้ใส่ยังไงนะครับใส่อะไรก่อนใส่อะไรหลังนะ ไม่งั้นใส่ไม่เข้านะ อะไรบนอะไรล่างนะครับลิ้มนะครับแบ็คนะครับเอาด้านหลังเข้านะ ด้านบนจะหนากว่าด้านล่างโอเคถูกต้องนะครับ อยู่อย่างนี้ นะครับ นี้ใส่ท่านี้ เข้าไปอย่างนี้ ไม่ได้นะครับห้อยหัว นี้ก็ไม่ได้นะครับต้องดูให้ดีนะ เปิบตัวหนังสืออยู่แบบนี้นะผมแกล้งใส่ให้ท่านดูนั่นแหละ นะครับใส่เข้าไปอย่างนี้ แค่นี้เองนะครับง่ายๆตั้งให้ตรง นะครับตัวนี้เป็นเหล็กนะครับตัวนี้เป็นพลาสติก เอาเหล็กซ้อนกับพลาสติกนะครับยัดเข้าไปด้านหน้า เวลาท่านใส่นะครับตัวนี้ท่านต้องดูนะมันจะมีขีดขาวๆอยู่ท่านเห็นไหม เนี่ยขีดขาวๆนะครับ เนี่ยมันเป็นตัวบอกระยะกึ่งกลางนะตัวนี้ต้องวางให้ได้กึ่งกลาง ทั้งสองข้างนะครับ แล้วใส่แผ่นเหล็กรองเข้าไปนะครับเพื่อที่จะ ขันยึดนะครับ น็อตนะครับตามเข้าไป ตอนขันนะครับ ลิ้มมันจะเคลื่อนไปมานะท่านต้อง จับไว้ให้มันอยู่ตรงกลางนะถ้าไม่อยู่ตรงกลางในเวลายิงแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้ศูนย์นะ ขันเข้าไปนะครับ ค่อยๆขันเข้าไปจัดลิ้มด้วยนะครับตอนขันเนี่ย โอเค แน่น อยู่แล้ว นะครับ ทรงพร้อมยิงมากนะครับ safety อยู่ตรงนี้ ตอนนี้มาใส่สายนะครับ เวลาใส่สายเนี่ย มันมีตัวนี้มาให้นะครับท่านจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือท่านจะไม่ใช้ก็ได้นะครับถ้าไม่ใช้ ท่านคล้องอย่างนี้นะครับอันนี้ต้องแรงเยอะหน่อยนะถ้าจะไม่ใช้นะแล้วก็เหยียบเอานะครับ จะเหยียบให้ท่านดู มองเห็นไหม มองไม่เห็นนะครับ โต๊ะมองเห็นไหม ต้องเหยียบอย่างนี้นะครับ มองเห็นไหมฮะ ขออนุญาตนะบ้านเรารีวิวกันแบบลูกทุ่งเลยล่ะ นะครับ เหยียบนะครับแล้วก็ง้างนะครับเข้ามา เข้าครับยังไม่เข้า เรียบร้อย นะถ้าไม่ใช้ตัวขึ้น ก็ต้องทำอย่างที่ผมทำนะครับไม่มีความเสียหายหรอกฮะ ทำได้นะครับโบราณเขาก็ทำมาอย่างนี้เห็นขาวๆนี้เป็นไขนะเป็นเทียน แต่ ถ้า ไม่อยากใช้แบบนั้นก็ใช้ตัวนี้เกี่ยวนะครับแล้วก็ดึงขึ้นสายมาปกติแล้วค่อยใส่อันนี้เข้าไป ก็ได้เหมือนกัน นี่คือ จากัวหนึ่งนะ เมื่อขึ้นสายแล้วนะครับ เมื่อขึ้นสายแล้วความกว้าง ของลิ้ม อยู่ที่ 26 นะครับ 26 นิ้ว นะ 26 นิ้ว ก็จะแคบกว่าตัว 2 อยู่ประมาณ 2 นิ้วนะครับ มาใส่ตัวที่เหยียบต่อ แบบตัวนี้ เอาไว้เหยียบตรงขึ้นสายนะครับ แต่อย่างนี้นะขันน็อตให้แน่นนะ ตัวนี้ สีเข้าไปติดอยู่ในรูน็อต สักครู่นะครับ เขาพ่นสีแล้วก็สีมันไป ไหลเข้าไปอยู่ในรูน็อตนะฮะ มันเลยทำให้ขันยากนิดนึง นะแต่ก็ ไม่ได้เป็นไรนะครับ เวลาเราขันเนี่ยเราต้องดูด้วยนะครับ เนี่ยเกิดเหตุการณ์อย่างที่ผมเกิดเนี่ย มันมีเกิดขึ้นได้บ้างนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อย่าไปขืนนะครับ อย่าไปขืนจนเกลียวเสียอะไรขึ้นมา มันจะวุ่นวายไปกันใหญ่ สังเกตนิดนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่ะพอก่อนนะครับ ยังไม่ขันให้แน่นก่อน ต่อมานะครับ ตัวนี้ คืออะไรนะ ตัวนี้คือศูนย์หน้าศูนย์หลัง ก็มีน็อตมาให้เหมือนกันนะครับ ศูนย์หน้าใส่ตรงนี้เลยนะครับ ปืบเข้าไปนะครับ ขันน็อตสองตัว สองข้างนะครับ นี่คือศูนย์หลังนะครับ ศูนย์หลังเนี่ยเขาใส่สวมเข้าไปเลยนะฮะ อย่างนี้เลยง่ายๆเลยนะครับ ใส่แบบนี้เลยนะ หรือถ้าท่านไม่ใช้ ตัวนั้น ท่านก็ ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีแถมมาให้ สำหรับรุ่นโปรนะ จัดขาให้ดีก่อนนะครับ ทางนี้ดีกว่า ขาข้างนี้มันเลื่อนได้นะครับ ขาด้านหลังมันเลื่อนได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลื่อนให้มัน ตกร่องที่มันพอดีนะครับ อย่างเงี้ยพอดีละ พอดีแล้วก็ ขันยึดเลยนะครับ นี่ก็คือจบแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะที่เหลือก็ อันนี้สายสะพายนะ สายสะพายแถมนะครับสำหรับตัวโปรของ จากัว1นะครับถ้าเป็นตัวเริ่มต้นก็จะไม่มีกล้องนะครับไม่มีสายสะพายนะครับก็คือมีแต่ตัวหน้าไม้ กับลูกนะครับอันนี้ก็จะมี ที่แขวนลูกนะครับแถมไปด้วยนะวิธีติดตั้งก็ ติดตั้งกับด้านล่างตรงนี้นะครับมีน็อตรูน็อตไว้ให้ละสองตัวนะครับก็คือพร้อมเลย นะฮะชุดนี้ ราคาก็ มีตั้งแต่นะครับ 6,000 กว่านะครับไปจนถึง หมื่นต้นๆนะครับแล้วแต่อุปกรณ์ option แล้วก็แล้วแต่แรงดึงนะเดี๋ยวราคารายละเอียดต่างๆเดี๋ยวผมลงมาให้อีกทีนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ JAGUAR 1 EK Archery นะครับเนเธอร์แลนด์นะครับเหมาะสำหรับการเฝ้าบ้านยิงปลานะครับแล้วก็ยิง สัตว์ที่ขนาดไม่เกินสัก100-200 กิโลรับรองนะครับอยู่แน่นอนภายในนัดเดียว นะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ